มาค่ะทุกคนสไลเดอร์กล่องกระดาษคนละ20 บาทเล่นได้ไม่อั้นเลยนะ
โอ้น่าเล่นจังเลย
ไปได้เลยจ้า คนต่อไปใครอยากจะเล่นก็มาเล่นได้เลยนะ
ผมครับ อู้สนุกจังเลย
คนต่อไปเข้ามาเล่นได้เลยนะ
ผมครับ
เฮ้ยซีนไปขอเล่นก่อนนี่ค่ะ20
โอ้
บาท เย้ <laughs> สนุกจังเลย
มาจ้ะใครอยากจะเล่นอีกเข้ามาได้เลย
ผมขอเล่นอีกรอบครับ
ไม่เอาไม่เอาตาพี่ตาพี่ โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยสไลเดอร์ฉันพังหมดเลย
อดเล่นเลย
ขอโทษครับโอ้ยปวดตัวไปหมดแล้วขอโทษนะทุกคน
สนุกจังเลย หิวน้ำจังเลย น้ำใครกินเหลือเอาไว้น่ะ กินได้หรือมั้ง
เมย์กินน้ำใครอ่ะ
น้ำใครก็ไม่รู้ค่ะ ทำไมเหรอคะแม่
จะบ้าเหรอมันมีน้ำลายคนอื่นนะเมย์โบราณเขาบอกว่าใครกินน้ำลายคนอื่นจะเป็นกระสือรู้ไหม
แม่ เอาอีกแล้วนะเออะไรก็โบราณโบราณหนูไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ ไปเล่นต่อกันดีกว่า
เมย์นี่ไม่เชื่อฟังแม่เลย
โอ้
พี่เล่นด้วยคนสิ
เฮ้ยแม่เป็นกระสือ
หนีแล้วพวกเรา เอ้าไปไหนกันล่ะ อยากเล่นไล่จับใช่ไหม สนุกจังเลย เอ้าไปไหนกันแล้วเนี่ย ทางนี้แน่เลย แม่ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะแม่
เป็นอะไรกันมาตกใจอะไร
เมย์กลายเป็นกระสือไปแล้วครับแม่
จริงเหรอเมย์ลูกแม่
อยู่ตรงนี้นี่เอง ไปเล่นต่อกันเถอะ
เฮ้ยเมย์เล่นไปคนเดียวเลยไม่เล่นด้วยหรอก
ไม่เอาไปเล่นที่อื่นเลย
จะหนีไปไหนรอก่อน
กินข้าวเยอะๆนะซูกัสให้แม่ป้อนทุกวันเลยนะ
แม่รักน้องมากกว่าเรา แบบนี้ต้องเจอยางลบพิเศษ ลบคนที่ไม่ต้องการออกไป คราวนี้แม่ก็รักเราคนเดียวแล้ว
อ่ะเตตัสคำสุดท้ายนะลูกเก่งมากเลยแม่มีของขวัญให้ด้วยนะนี่ไง
ขอบคุณครับแม่ คราวนี้แม่ก็รักเราคนเดียวแล้ว
เอ๊ะสุกัสหายไปไหนแล้วเนี่ย นี่มันยังลบอะไรอ่ะไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ไหนลองลบดูสิ เฮ้ยยังลบพิเศษลบของให้หายไปได้หรือว่า บอกแม่มาเดี๋ยวนี้เลยหนูลบน้องไปใช่ไหม
ก็แม่รักน้องมากกว่าผม
หนูกำลังเข้าใจผิดแล้วนะเตตัสแม่รักลูกทั้งสองคนเท่ากันนั่นแหละทำยังไงดีล่ะซูกัส
เดี๋ยวน้องจะกลับมาเองครับ มันลบได้ไม่นาน
จริงเหรอ
แม่คะกลับมาแล้ว
เฮ้ยซูกัสซูกัสจริงๆด้วยมานี่เลยเตตัสแม่รักลูกทั้งสองคนเท่ากันนั่นแหละ
ผีปอบดีแล้วทุกคน
ไปเร็วๆเตตัสมันตามแม่ไปแล้ว
เฮ้ยทางไหนดีทางไหนดี โดนแน่โดนแน่ นี่แน่ เฮ้ยซีนเป็นไงบ้างเนี่ย เฮ้ยมันมาแล้วซีนรู้ก่อนเร็วเร็วหนีหนีหนี แอบตรงนี้ดีกว่า โอ๊ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมขอหนีก่อน กระดึงกระดึงกระดึง
หาที่หลบก่อนดีกว่า ตรงนี้น่าจะปลอดภัย
เฮ้ย แอบตรงนี้ดีกว่า
รอดแล้วเรา หลบก่อนหลบก่อนแอบก่อนดีกว่า หายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยอย่าเบียดสิออกไปหน่อย
เปลี่ยนอะไรไม่ได้เปลี่ยนเลย
แม่ไปก่อนนะ
แม่ไปไม่รอผมเลยรอผมด้วย
ไม่อยู่แล้วอ่ะ ไม่อยู่แล้ว ลาหนูด้วย
ค่ะค่ะค่ะ ไปลูกขึ้นรถ
ขนมหนู
อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวรีบจัดการให้นะคะ ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ แกโดนฉันแน่ ต้องสั่งสอนแล้วต่อไปจะไม่ต้องทำอีก ซูกัสเป็นอะไรไหมลูก ขอบคุณนะที่ช่วยลูกฉัน
สุกัสพี่ขอกินบ้างสิ อ่ะพี่เอตัส จะหมดแล้ว กินของตัวเองดีกว่า พี่เตตัสขอกินนั่งสิ ไม่ได้ ไม่ได้ของหนูคืนมานะ ไม่เอาพี่ไม่ให้ ไม่ของหนูนะ ไม่ให้
ซูกัสหยุดตรงนี้เลยนะ แย่งขนมพี่เตตัสแบบนี้ได้ยังไง
ขนมของหนูค่ะ ของผมครับแม่
ไม่เป็นไรนะเตตัสเอาให้น้องไปเลย เดี๋ยวแม่พาไปซื้อใหม่
ครับแม่
เตตัสเขาบอกว่ากลางคืนเขาห้ามผิวปากรู้ไหม
ทำไมเหรอครับแม่
ก็โบราณเขาบอกว่าถ้าผิวปากตอนกลางคืนน่ะจะเป็นการเรียกผี เดี๋ยวผีก็มาหลอกหรอก
ผีเหรอครับ ผมไม่กลัวหรอก
เตตัสเนี่ยดื้อจริงๆเลย
เอ๊ะมีอะไรแวบๆเฮ้ยผีหลอกเฮ้ยอย่าตามมา เฮ้ย หนีดีกว่า อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาผมกลัวแล้วอย่าเข้ามานะ เฮ้ย ผมกลัวแล้วครับอย่าเข้ามา
อะไรของแกเนี่ย นี่มันไม่ใช่เงิน ไปไหนก็ไปเลย ไปไปไป ฮัลโหลกำลังรีบไปแล้วเนี่ยเฮ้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 ย
มาตั้งร้านอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ย ไปดีกว่า
เอ้า เดี๋ยวก่อนสิ อย่าเพิ่งไป อ่ะ นี่ฉันให้ ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ
เฮ้ย เจ้าของเข้ามาแล้ว
Huh?